MCOT Radio.
เนาะคุณผู้ฟังติดตามอสมทนะครับสนใจลงโฆษณาวิทยุอสมทก็ติดตามกันได้เลยเนาะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันจากทางอุตุนิยมวิทยาภาคเหนือถึงฝนที่ตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคเหนือไม่เฉพาะจังหวัดน่านนะครับหลายๆจังหวัดครับคุณผู้ฟังทั้งพะเยาเชียงรายเชียงใหม่นะครับและก็ทางจังหวัดลำปางก็เฝ้าติดตามเหมือนกันวันนี้ หลายคนบอกเอ๊ะฝนมันจะตกไม่ใช่หรือพายุจะเข้าไม่ใช่หรือนะครับเอ๊ะทำไมแดดจัดเหลือเกินซึ่งอุตุนิยมวิทยาเขาก็มีการเผยแพร่ข้อมูลเมื่อเช้าเนาะว่า ตั้งแต่ 7 นาฬิกาที่ผ่านมาช่วงเช้าเนี่ยวันนี้ไม่พบกลุ่มฝนในพื้นที่จังหวัดน่านนะครับแต่ ก็มีข้อมูลบอกว่าฝนเนี่ยจะตกในช่วงกลางคืนของวันที่ 25 ก็คือคืนนี้ประมาณตีหนึ่ง นะครับหลังจากนั้นนะฮะหลังตีหนึ่งในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยฝนก็จะตกต่อเนื่องกันไปนะครับแต่มันจะเว้นระยะนะมันไม่ได้ตกแช่นะฮะคุณผู้ฟังมันจะตกเว้นระยะแล้วก็เลยไปจนถึงคืนวันที่26ก็คือคืนพรุ่งนี้นะฮะฉะนั้นเนี่ยปริมาณฝนที่ตกก็ประมาณ200ถึง300มิลลิเมตรนะครับมวลน้ำก็เยอะนะครับเท่ากับวิภาเลยนะพายุวิภาครั้งที่ผ่านมาก็ประมาณนี้ฮะ200กว่านะครับทีนี้พอมาเกิดครั้งนี้เนี่ยครับพายุที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยมันจะรุนแรงขนาดนั้นหรือเปล่านะครับและฝนมันจะตกพื้นที่ไหนมากเป็นพิเศษคืออย่างที่ผมได้คุยเบื้องต้นเมื่อสักครู่เนี่ยท่านดร.สุกฤษท่านก็บอกว่า ลักษณะของฝนที่ตกมันจะตกกระจายนะคุณผู้ฟังครั้งนี้มันจะตกกระจายนะครับฉะนั้นเดี๋ยวต้องติดตามนะครับ ไปติดตามกันว่า ฝนมันจะตกหนัก แค่ไหนและเราจะต้องเตรียมตัวกันมากน้อย ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราคงจะต้องไปพูดคุยกันเนาะเดี๋ยวรอท่านด็อกเตอร์เข้ามาทางซูมของเรานิดนึงก่อนนะครับผมประสานเอาไว้ตอน 13:20 น.เนาะ ในส่วนของ พยากรณ์อากาศเนี่ยครับคุณผู้ฟังซึ่งทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือออกประกาศฉบับที่6นะฮะ 25-28 สิงหาคมเนี่ยเนาะก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งเนื่องจากว่าร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านภาคเหนือเนาะและก็ยังคงมีอิทธิพลจากพายุไต้ฝุ่นคาจิกิซึ่งคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งเวียดนามวันที่ 25 สิงหาคมก็คือวันนี้แล้วก็มันจะส่งผลกระทบต่อ พื้นที่ในภาคเหนือนะครับเชียงรายลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกและก็จังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะวันที่ 25 26 27เนี่ยนะครับก็จะเป็นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและก็เพชรบูรณ์นะครับในส่วนวันที่28เนี่ย น่านของเรานี่เจอทั้ง3วันเลยนะฮะนะแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาแพร่น่านคุณผู้ฟังครับช่วงนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับทางท่านดร.สุกฤษฏ์เกิดแสงผู้อำนวยการศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับตอนนี้ท่านก็จะเข้ามาร่วมพูดคุยกับเรานะครับ ตอนนี้ท่านอยู่ในสายนะครับคุณผู้ฟังสามารถที่จะติดตามชมได้ผ่านทางเพจของอสมทน่านได้ด้วยนะครับอีกหนึ่งช่องทางนอกเหนือจากฟังทางวิทยุอสมทน่านแล้วนะครับซึ่งก็อย่างที่ผมได้เกริ่นกับคุณผู้ฟังไว้เมื่อตอนต้นรายการนะครับว่าวันนี้เนี่ยเรื่องของการติดตามข่าวสารโดยเฉพาะพยากรณ์อากาศเกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนเหลือเกินเพราะว่าจังหวัดน่านเรา เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาจากพายุวิภานะครับความเสียหายหนักคาดการณ์ว่าประมาณถึง 5,000 ล้านเลยทีเดียวนะครับทีเนี้ย เนื่องจากเรามีประสบการณ์ในครั้งนั้นพอพายุคาจิกิครั้งนี้นะครับและก็คาดว่ามันจะส่งผลกระทบเนี่ยคืนนี้นะครับเริ่มจะมีฝนแต่ถึงแม้ว่าวันนี้แดดเปรี้ยงเลยนะครับที่จังหวัดน่านเราไม่มีฝนนะครับแต่ว่ายังคงไม่นิ่งนอนใจเนาะวันนี้ก็เลยไปพูดคุยกับทางท่านดร.สุกฤษฏ์นะครับท่านจะมาให้ข้อมูลกับเราและก็จะเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจให้กับพี่น้องชาวจังหวัดน่านด้วยสวัสดีครับท่านดร.ครับ
ครับสวัสดีผู้ดำเนินรายการนะครับแล้วก็ทางผู้รับฟังชาวน่านทุกท่านนะครับ
ครับผมขอบพระคุณมากเลยนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกันในรายการวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างมากเลยทีเดียวขอข้อมูลเรื่องของพายุคาจิกิก่อนครับเบื้องต้นครับท่านดร.ครับ
ครับ ครับพายุ คาจิกิเนี่ยนะครับผมพูดแล้วก็จะชอบกลัวหลุดเป็นคากินะทุกที <laughs> นะครับก็ต้องระวังนิดนึงเวลาพูดชื่อเขาไม่ค่อยคุ้นปากนะครับเป็นชื่อโดยญี่ปุ่นนะครับก็พายุเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานนะครับเป็นพายุไต้ฝุ่นนะครับพายุไต้ฝุ่นเนี่ยก็กำลังเนี่ยก็จะแรงที่สุดละใน
ครับ
การจัดกลุ่มนะครับของพายุหมุนเขตร้อนเนี่ยนะครับดังนั้นตัวนี้นะครับก็เขาเคลื่อนที่นะครับมาทางตะวันตกเรื่อยๆตอนนี้อยู่ห่างชายฝั่งตอนนี้อยู่ห่างจากชายฝั่งเวียดนามไม่ไกลนะครับก็อยู่เมื่อเช้าเนี่ยติดตามอยู่ก็อยู่สักประมาณ200กิโลเมตรจากชายฝั่งเวียดนามซึ่งณปัจจุบันนี้ใกล้กว่านั้นอีกเยอะเลยนะครับพร้อมที่จะเคลื่อนขึ้นฝั่งแล้วล่ะนะครับใกล้ๆภายในช่วงบ่ายนี้ก็น่าจะขึ้นฝั่งแล้วนะครับโดยพายุเนี่ยนะครับเขาจะพอขึ้นฝั่งเสร็จเนี่ยเขาจะอ่อนกำลังลงเรื่อยๆนะครับโดยธรรมชาติของพายุเนี่ยก็ขึ้นฝั่งปุ๊บเนี่ยไอตัวน้ำหรือความชื้นที่ไปหล่อเลี้ยงเขาในทะเลเนี่ยก็จะลดลงดังนั้นเนี่ยเขาก็จะอ่อนกำลังลงจากพายุไต้ฝุ่นเป็นพายุ พายุโซนร้อนนะครับแล้วก็เป็นพายุ depression ตามลำดับครับคราวนี้ของประเทศไทยจริงๆมีที่ตั้งที่ค่อนข้างดีนะครับก็คือสังเกตว่าตรงบริเวณที่เป็น รอยต่อระหว่างเวียดนามกับลาวเนี่ยมีเทือกเขาสูงอยู่นะครับดังนั้นพายุเคลื่อนที่ผ่านบริเวณนี้ไปเนี่ยจะลดกำลังอย่างรวดเร็วนะครับก็จะเป็น depression แล้วก็คาดว่าจะอ่อนกำลังลงนะครับก่อนที่จะเคลื่อนที่เข้า จังหวัดน่านนะครับก็คงจะเข้ามาในเขตพื้นที่น่านเนี่ยคงจะเป็นลักษณะของ เป็นความกดอากาศสูงกำลังแรงคล้ายๆกับช่วงที่วิภาเคลื่อนเข้ามาครับ
อืมครับซึ่งพอที่จะคาดการณ์ได้ไหมครับเห็นบอกว่าประมาณคืนนี้เที่ยงประมาณคืนนี้ตอนตีหนึ่งและกำหนดเวลาได้ไหมครับว่าจะมาช่วงไหนที่จะทำให้ฝนตกซึ่งตอนนี้จังหวัดน่านคือแดดเปรี้ยงเลยนะครับท่านครับผม
ครับก็ตั้งแต่รอบพายุวิภาคราวที่แล้วผมให้สัมภาษณ์อยู่หลายจังหวัดนะครับทางเชียงใหม่เนี่ยจะไกลหน่อยแต่ผมบอกตอนนั้นแจ้งไปว่าจริงๆแล้วจังหวัดที่รับผลกระทบก่อนก็คงจะเป็น
ครับ
เชียงรายพะเยาน่านนะครับตอนนั้นก็ยังคาดการณ์ทิศทางว่าไปทางไหนแต่ว่าก็เข้าทางน่านนะครับก็สังเกตว่า
ครับ
ช่วงนั้นอะทางพี่น้องทางเชียงใหม่ก็ถามว่าเอ๊ะมันจะมาจริงหรือเปล่าทำไมแดดเปรี้ยงแดดเปรี้ยงคล้ายอย่างนี้เลยผมก็เทียบเคียงว่าเคยได้ยินไหมก่อนพายุจะมาคลื่นลมจะสงบนะท้องฟ้าจะแจ่มใสเพราะว่า มันพายุมันมีแรงดึงดูดความชื้นมหาศาลเลยครับดึงความชื้นเข้าไปที่ตัวมันแต่ว่าพอขึ้นฝั่งมาแล้วโดยเฉพาะช่วงที่อ่อนกำลังลงนะครับแรงที่เขาดูดเข้าไปที่ศูนย์กลางพายุมันจะลดลงดังนั้นไอ้เมฆเนี่ยเมฆฝนมันจะกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะช่วงที่อ่อนกำลังลงนะครับเป็น depression หรือว่าเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงสังเกตจากวิภาคราวที่แล้วนะครับแบนเมฆเขาจะกระจายตัวเต็มไปหมดเลยดังนั้นฝนจะตกทั่วทุกพื้นที่นะครับคราวนี้ที่จากการติดตามกลุ่มฝนด้วยเรดาร์นะครับจะสังเกตว่าณปัจจุบันที่ยังไม่ได้เคลื่อนขึ้นฝั่งเลยนะครับทางอีสาน นะครับอีสานตอนบนๆแถวบึงกาฬอะไรเนี่ยเริ่มตรวจพบกลุ่มฝน
ครับ
นะครับเข้ามาในพื้นที่แล้วดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวตอนเขาที่ เคลื่อนที่มาทางตะวันตกเรื่อยๆเนี่ยก็จะเริ่ม มีอิทธิพลกับจังหวัดน่านก่อนที่พายุจะเคลื่อนเข้ามานะครับผมครับ
พื้นที่จังหวัดน่านที่จะได้รับผลกระทบนี่คืออำเภอทางตอนบนถูกต้องไหมครับน่าจะเป็นอำเภอไหนบ้างอะครับท่าน
ใช่ครับมีอำเภอทางตอนบนแล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยเราได้มีการ ทำการวิเคราะห์ให้จังหวัดน่านโดยตรงเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตสักนิดนึงเดี๋ยวจะแชร์เข้าไปในกลุ่มไม่แน่ใจตรงนี้แชร์ได้ปะน่าจะแชร์ได้เนาะ
ได้ไหมครับ น่าจะได้ครับ
เดี๋ยวบอกเจ้าหน้าที่นิดนึงเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังดีกว่าว่ามีตรงไหนบ้างนะพอดีผมเพิ่งทำเมื่อเช้านี่เองทำให้น่านโดยตรงเลย
ครับ ครับผม ครับ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับคุณผู้ฟังเดี๋ยวจะได้รับทราบข้อมูลกันนะครับ
ครับระหว่างรอก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าตอนนี้ให้นึกถึงสภาพนี้นะครับเวลาพายุจะเคลื่อนเข้ามาเนี่ยนะครับหลายๆท่านก็ถามว่าเอ๊ะมันจะตกตรงนู้นหรือเปล่านี่เปล่าบางทีบางคนก็มองเหมือนกับว่าเหมือนคล้ายๆกับฝนตกตอนเย็นๆหรือร่องมรสุมที่เราเจอนะแต่ว่าลักษณะของพายุหมุนเขตร้อนนะครับเขา
อืม
จะเวลาเคลื่อนที่เนี่ยมันจะเป็นสเกลใหญ่ดังนั้นผลกระทบค่อนข้างกว้าง
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวผมจะกำลังหาข้อมูลให้โอเคมาแล้วนะครับพอดีเสียดายตรงนี้ไม่เมื่อเช้ามีการประชุมแม่น้ำปิงแต่เอาของน่านไปโชว์แม่น้ำปิงด้วยนะครับก็จะมี อำเภอที่รับผลกระทบมีหลายอำเภอเลยทีเดียวนะครับมีตั้งแต่สองแคว
ครับ
ทุ่งช้างนะครับเฉลิมพระเกียรติบ่อเกลือเชียงกลางปัวท่าวังผาเมืองน่านนะครับแล้วก็บ้านหลวง
อืม
นะครับเดี๋ยวพอจบรายการนี้ปุ๊บเดี๋ยวผมออกจากตรงนี้เดี๋ยวผมส่งเข้าไปในไลน์ของดีเจเพื่อที่จะเผยแพร่ต่อนะครับผม
อืม ได้ครับขอบพระคุณมากครับ
เราวิเคราะห์ให้นะครับครับแล้วก็เราลองดูฝนสะสมนะครับตั้งแต่วันที่ 25 ถึง 28 ในพื้นที่ให้นะครับเดี๋ยวจะมีอินโฟตัวนั้นเดี๋ยวจะส่งให้นะครับก็ผลกระทบนะครับฝนเนี่ยก็น่าจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณสัก200 ถึง 300 มิลลิเมตรนะครับก็ถ้าเทียบกับตัววิภาเนี่ยเราพบว่าฝนเนี่ยก็ใกล้เคียงกับวิภาแต่มันมีพฤติกรรมแปลกกว่านิดนึงคือฝนจะกระจายมากกว่า นะครับดังนั้น
อืม
พอฝนกระจายมากกว่าเนี่ยความเข้มของฝนหรือปริมาณฝนเนี่ย อาจจะไม่ได้เยอะเท่าวิภานะครับจะเต็มที่เลยก็เท่าวิภาแต่ว่าไม่มากกว่าแน่นอนอันนี้นี่ชัดเจนนะครับและอย่างที่สองถ้าพื้นที่ไหนที่เป็นพื้นที่เสี่ยงซึ่งปีรอบที่แล้วเนี่ยทางวิภาเนี่ยส่งผลกระทบเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังนะครับน่าจะเป็นพื้นที่ในทำนองเดียวกันนะครับประมาณนั้นครับ
อืม ครับ โอ้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงพื้นที่ที่เคยน้ำท่วมจากพายุวิภาอันนี้คือน่าห่วง
ครับ
ฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่เคยน้ำท่วม
ครับใช่ครับ
ตอนครั้งวิภาเนี่ยอันเนี้ยณตอนนี้คือต้องเก็บของแล้วก็ต้องเคลื่อนย้ายอพยพผู้คนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางถูกต้องไหมครับท่าน
ใช่ถูกต้องครับแล้วก็ตอนนี้ยังมีช่วงเวลาอยู่พอสมควรนะครับในการอย่างเช่นเรื่องรถลาหรือว่าของที่จะยกขึ้นที่สูงได้ดังนั้นช่วงนี้เราสามารถที่จะเตรียมการได้นะครับแต่ถ้าเกิด ถึงเวลาที่ว่ากระชั้นเข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยทันการจะต้องเคลื่อนย้ายด่วนช่วงนั้นนะครับผม
อืมครับทีนี้
ครับ
อืม
สำหรับเรื่องปริมาณฝนเนี่ยก็มีภาพรวมเมื่อกี้ทางศูนย์ทางกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยได้ตั้งศูนย์เพื่อติดตามพายุละแล้วก็ท่านรัฐมนตรีท่านรองนายกนะท่านประเสริฐก็กรุณามาเปิดศูนย์ให้ที่ส่วนกลางนะครับที่กรุงเทพแต่ว่าทุกจังหวัดก็เข้าประชุมพร้อมกันหมดนะครับก็ทางกรมเนี่ยได้คาดการณ์ฝนไว้นะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก200
ครับ
ถึง 250 มิลลิเมตรประมาณ 150 ถึง 200 มิลลิเมตรแต่ว่าสำหรับทางภาคเหนือเองนะครับทางศูนย์อุตุภาคเหนือเนี่ยเราได้คาดการณ์ในพื้นที่นะครับอยู่ที่ประมาณ200 ถึง 300ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเนื่องจากว่าทางภาคเหนือเราเนี่ยมีพื้นที่ที่เป็นภูเขาสูงเป็นต้นน้ำนะครับดังนั้นฝนที่ตกเนี่ยอาจจะมากกว่าบริเวณที่เป็นพื้นราบซึ่งประเมินมาคร่าวๆนะครับผมก็ฝนน่าจะอยู่ได้ประมาณนี้ครับ
ครับผมทีนี้ห้วงเวลาที่ฝนมันจะตกจากพายุอะครับจากอิทธิพลของพายุนะครับสมมติว่ามันเริ่มจากคืนนี้เนาะประมาณสักเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งเนี่ยมันจะยาวต่อเนื่องไปจนถึง
ครับ
ช่วงไหนอะครับวันไหนอะครับ
ครับ
ที่ฝนมันจะแช่อยู่
วันนี้ทางน่านนะครับน่านพะเยาแล้วก็อุตรดิตถ์อาจจะเป็น3จังหวัดแรกที่ได้รับผลกระทบก่อนในช่วงคืนวันนี้นะครับ
ครับ
แต่โดยที่ตัวพายุเนี่ยจะเริ่มเคลื่อนเข้ามานะครับมีอิทธิพลที่ center เขาเรียกว่าศูนย์กลางของมันนะจะเคลื่อนเข้ามาจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นวันที่6คือวันพรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้
นะครับดังนั้นเนี่ยคืนวันนี้จะได้รับผลกระทบแล้วแต่ ตรงไหนที่ได้รับผลกระทบก่อนก็จะสิ้นสุดก่อนนะครับพื้นที่อื่นๆในภาคเหนือก็เขาประเมินไว้ประมาณ26 27 ของทางน่านเนี่ยก็ประมาณ25ค่ำๆหน่อยแล้วก็26
ครับ
27เนี่ย27นี่จะฝนจะหมดก่อนเขาครับ
โอ
เพราะว่าพอเว้ลาพายุขึ้นมาปุ๊บเขาจะเคลื่อนตามแนวร่องมรสุมพายุลูกนี้นะครับ จะเคลื่อนที่ดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าจะไม่มากเท่าวิภาเพราะวิภามันมีช่วงหนึ่งถ้าเราจำได้เขาห่างจากน่านประมาณสัก180กิโลเนาะแล้วเขาปั่นอยู่แถวๆนั้นอยู่พอสมควรเลย
ครับ คือมันแช่อยู่ใช่ไหมฮะ
แล้วก่อนจะเคลื่อนที่ตอนนั้น
มันแช่อยู่ที่น่านใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่พอมันแช่ปุ๊บน้ำก็ลงมาเยอะเลย
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราบอกว่ามันจะพฤติกรรมแตกต่างกับวิภานิดหนึ่งคือมันจะเคลื่อนที่ตัวนี้แล้วเคลื่อนที่สังเกตเขาเคลื่อนที่ค่อนข้างไวนะครับผมครับ
อ๋อ ครับครับเพราะฉะนั้นฝนที่ตกจากพายุคาจิกิครั้งนี้มันไม่ได้แช่เหมือนครั้งก่อนฉะนั้นมันก็จะเคลื่อนตัวไปเรื่อย
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ๆอ๋อนะฮะ
แต่ อันนี้คือเป็นสถานการณ์ณปัจจุบันนะครับเพราะว่าเราติดตามตลอดถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเราจะแจ้งให้ทราบโดยทันทีนะครับเพราะว่าเรื่องธรรมชาติมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาแต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเราจะแจ้งโดยด่วนนะครับเพื่อที่จะใช้เปลี่ยนแผนเหมือนกันนะครับก็จะได้ทำงานกันต่อแล้วก็วางแผนกันต่อได้ถูกต้องครับผม
ครับ อืม ครับ ครับโดยปกติแล้วเนี่ยครับทางอุตุนิยมวิทยาเองนะครับจะออกประกาศเตือนภัยหรือว่าติดตามเนี่ยเป็นรายชั่วโมงและก็แจ้งให้กับพี่น้องประชาชนคือช่วงเวลาไหนบ้างอะครับท่าน
ตอนทางศูนย์อุตุนะครับทางกรมอุตุเหมือนกันก็จะออกข่าววันละ4ช่วงเวลาโดยในรอบปกตินะครับก็คือออกช่วงของกรมอุตุเนี่ยจะออกช่วงตี
อืม ครับ
5
ครับ
นะครับตี 5แล้วก็ตอน 11 โมงครับ
อืม
แล้วก็ตอนรอบ 5 โมงเย็น
ครับ
นะครับแล้วอีกทีหนึ่งตอน 5 ทุ่มหนึ่งนะ
ครับ
ทุ่มหนึ่งสี่ทุ่มหนึ่งสี่รอบอะครับประมาณ6ชั่วโมงหนึ่งครั้ง
ครับ
ครับทางศูนย์อุตุก็จะปกติข่าวของศูนย์อุตุภาคเหนือก็จะล่าช้ากว่าประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับแต่ว่ารอบนี้ที่ศูนย์อุตุประกาศเตือนนะครับเราออกรอบพร้อมกับกรมเลย
อืม
นะครับผมถือว่าเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็ทางศูนย์อุตุภาคเหนือก็ตั้งศูนย์ปฏิบัติการพยากรณ์อากาศภาคเหนืออยู่ที่เชียงใหม่นี่แหละนะครับแล้วก็ตั้งวอลลุ่มทุกวันแล้วเราเริ่มมาตั้งแต่เมื่อวันพฤหัสที่แล้วแหละนะครับเห็นสัญญาณจะมาก็ทำงานกันต่อเนื่องมานะครับแล้วก็ได้พยายามสื่อสารถึงประชาชนแล้วก็ไปทุกช่องทางนะครับตอนนี้ได้ทำ
อืม
ข้อมูลใหม่นะครับเพื่อที่จะให้ พี่น้องในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยสามารถที่ติดตามเฝ้าระวังฝนด้วยตัวเองได้ในพื้นที่ด้วยนะครับโดยเรดาร์เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของศูนย์อุตุภาคเหนือได้นะครับ สามารถคีย์เข้าไปใน Google นะครับ พิมพ์ว่าอุตุภาคเหนือเลยครับ
อืม
เสร็จเรียบร้อยแล้วขึ้นหน้าเว็บมานะครับเป็น cmmet.tmd.go.th เนี่ย เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับจะมีเขียนว่า ติดตามกลุ่มฝนด้วยเรดาร์ภาคเหนือถ้าพอคลิกไปปุ๊บเนี่ยเราสามารถเลือกจังหวัดได้เลยครับเราก็จะได้จังหวัดอย่างสมมติว่าเราอยู่จังหวัดน่านใช่ไหมครับก็เลือกไปจังหวัดน่าน
ครับ
ก็เราจะเอาเรดาร์จังหวัดน่านเนี่ยเราจะใช้เรดาร์เชียงรายดูนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอคลิกเข้าไปเนี่ย ประชาชนในพื้นที่สามารถดูว่ากลุ่มฝนที่เป็นเรดาร์เนี่ยปกคลุมอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็เราจะมีภาพว่าตอนนี้ไอ้ตรงนั้นอ่ะมันคือตำบลอะไรหรืออำเภออะไรนะครับก็จะพอทราบได้แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะมีลักษณะของ movement ของเรดาร์จะได้ดูว่าเอ๊ะแนวทางไปทางไหนนะครับเพราะว่าอย่างพายุรอบที่แล้วเนี่ยเรามีอินโฟกราฟิกครับมีเจ้าหน้าที่เราคลิกข้อมูลส่งให้
ครับ
นะครับทุกชั่วโมงนะครับแล้วก็บางครั้งถ้าฝนมาก็จะปรับเป็นทุกครึ่งชั่วโมงนะครับทางน่านนี่จะมีทีมงานที่ท่าวังผานะครับจะเป็นอุตุท่าวังผาจะทำงานเหนียวแน่นมากตรงนั้นนะครับจะใกล้ชิดกับน้ำพอสมควรตรงนั้นนะครับผม
ครับผมท่านครับถามตรงๆครับในส่วนของจังหวัดน่านนะครับไอ้ปริมาณฝนจากพายุคาจิกิที่จะเกิดขึ้นคืนนี้แล้วก็คืนวันพรุ่งนี้หนักๆเนี่ยนะฮะมวลน้ำเนี่ยมันจะมาเยอะเหมือนกับพายุวิภาไหมฮะ หรือว่ามันจะต้องหรือว่า
มวลน้ำ
อืม มวลน้ำจากฝน
คืออยากให้มองภาพว่าคือจริงๆหลังจากช่วงที่พายุวิภาผ่านไปเนี่ย
ครับ
มันมีโชคดีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือว่า มีการประเมินสถานการณ์อะไรนะแล้วก็ปกติทุกเดือนช่วงต้นเดือนนะครับผมจะมีการคาดการณ์นะครับของเดือนนั้นๆนะครับปรากฏว่าเดือนสิงหาเนี่ยผมได้คาดการณ์ช่วงนั้นไปว่าช่วงต้นเดือนสิงหา2
ครับ
อาทิตย์แรกนะครับฝนจะน้อยลงกว่าปกติเยอะเลยล่ะถ้าเทียบกับพายุวิภานี่น้อยลงชัดเจนมาก
อ๋อครับ
หลังจากนั้นเพิ่งอีก2 อาทิตย์หลังจะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นไปตามนั้นนะครับดังนั้นในช่วง2 อาทิตย์แรกเนี่ยมันมีการพร่องน้ำหรืออะไรกันไปเยอะละแล้วก็เป็นถ้ามันมีช่วงว่างอยู่นะครับให้มันมีการระบายน้ำนะครับก็สำหรับรอบนี้
อืม
หลายๆพื้นที่เนี่ยถึงแม้จะเป็นยังไงก็ตามนะครับตั้งแต่ประมาณวันที่14มานะครับก็มีร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือมาแล้วนะครับดังนั้นดินตอนนี้มันอิ่มน้ำมากนะครับดังนั้นถ้าฝนตกมามันก็พร้อมจะไหลออกมาตกมาเท่าไหร่ก็พร้อมจะไปเท่านั้นนะพูดกันตรงๆเลยเนาะ
อืม ครับ
แล้วก็เห็นจากสภาพเมื่อสัก วันก่อนนะวันสองวันก่อนเนี่ยที่บ่อเกลือเนี่ยนะครับแป๊บเดียวก็ลงมาแล้วก็สภาพลงมาค่อนข้างแรงนะครับแต่เป็นธรรมชาติของที่พื้นที่ภูเขานะครับก็จะเป็นน้ำป่าไหลหลากลักษณะนี้นะครับบางครั้งเราไปดูว่าเอ๊ะมีเหตุการณ์ยังไงบ้างไปดูอีกทีก็เห็นแต่ลอยน้ำไปแล้วนะก็จะเป็นลักษณะนี้แต่ว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ภาคเหนืออาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่าคำว่าน้ำป่าคืออะไรแต่เขาไม่ได้แช่นานแต่ว่าเขามาไวแล้วมาแรงนะครับ
ครับ อืมมาไวไปไว นะ ครับ อืมเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ทางอำเภอตอนเหนือเนี่ยมีโอกาสสูงเลยใช่ไหมครับ
มีโอกาสสูงครับก่อนที่เราจะมองถึงน้ำในเมืองส่วนใหญ่เราจะในเมืองจะผลกระทบกับคนเยอะเนาะ
ครับ
คราวนี้ไอ้ตัวที่เป็นน้ำที่ต้นน้ำเนี่ยน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันเนี่ยมีแน่นอน
อืม
นะครับแล้วก็บางพื้นที่เนี่ยดินสไลด์
ครับ
ต้นไม้ล้มเสาไฟล้มเนี่ยอาจจะเห็นได้ไวกว่าน้ำที่จะท่วมในเมืองนะครับแล้วก็น้ำในท่วมในเมืองเนี่ยบางทีก็
อืม
ยังอาจจะเป็นพวกน้ำรอระบายเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับครับแต่ทั้งนี้ทั้งนี้ก็
ครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะทำให้เกิดน้ำท่วม
ครับ
โอกาสที่จะทำให้เกิดน้ำท่วมแถวๆในเมืองนี้มีมากน้อยแค่ไหนครับท่าน
ครับ
ถ้าเราดูจากปริมาณ
ในน้ำ
อำเภอเมืองเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยฝนมันจะตกทางสายเหนือเนาะนะครับทางทุ่งช้างบ่อเกลืออย่างเงี้ยครับมาก่อนแล้วก็จะท่วมแถวท่าวังผาปัวนะฮะแล้วถึงจะเลยมาที่อำเภอเมืองน่านแล้วก็ไปที่เวียงสาลักษณะน้ำจะมาเป็นแบบนี้ครับท่าน
อำเภอเมืองใช่ไหม ครับ ใช่ใช่อันนี้ถูกต้องเลยครับก็เป็นระบบน้ำเนาะที่น่านนี่จะเห็นระบบน้ำชัดเจนมากที่ไหลลงมาอย่างท่าวังผานี่ก็สัก6
ครับ
ชั่วโมงนะจะเข้ามาในอำเภอเมืองน่าน
ครับ
ซึ่งตัวนี้อาจจะต้องติดตามต่อไปเพราะว่าเป็นเรื่องของการบริหารจัดการน้ำซึ่งจะเป็นเกี่ยวกับทางกรมชลประทานด้วยทางสทนชด้วยนะครับแต่ว่าของเราทางอุตุก็จะมองเรื่องฝนให้แล้วก็อาจจะเป็นฝนในพื้นที่ต้นน้ำซึ่งก่อนจะเข้ามาสู่การบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ครับ
อ๋อ โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับอาจจะต้องติดตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป
<laughs> ขอบพระคุณมากครับแต่ว่าฝนเนี่ย
ครับ
200 ถึง 300 มิลลิเมตรแน่นอนนะฮะในครั้งนี้อาจจะเป็นวันคืนนี้หรือคืนวันพรุ่งนี้ที่หนักๆเนาะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่แล้วอันนี้ก็คือเป็นค่าที่เรา เพิ่มค่าที่แบบว่ามีโอกาสที่จะเกิดบนเขาบนอะไรแล้วดังนั้นน่ะไม่ต้องไปบวกเพิ่มนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะเยอะไปอันนี้ถือว่า
อันนี้เราบอกให้แล้วใช่ไหมครับ
ไม่เกินนี้ละไม่เกินนี้แล้วครับไม่เกินนี้ครับ
อันนี้บอกให้แล้วนะฮะ
เดี๋ยวจะไปบวกเผื่อเพิ่มอันนี้เอาแค่นี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะเผื่อไว้เผื่อภูเขาอะไรให้หมดแล้วครับ
ครับ ครับนอกเหนือจากจังหวัดน่านแล้วมีจังหวัดไหนที่ต้องเฝ้าระวังและก็ต้องเตือนเป็นพิเศษไหมครับท่านครับ
ครับจังหวัดที่มีผลกระทบนะครับเมื่อรอบที่แล้วเนี่ยนะครับก็น่านก็คงถ้าน่านโดนเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นทางเชียงราย
ครับ
นะครับเชียงราย มีความเสี่ยงพอสมควรแต่ว่าอาจจะเป็นอีกบริบทหนึ่งนะครับเพราะว่าในพื้นที่เชียงรายก็มีอยู่ที่บางครั้งเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบจากฝนตกบริเวณประเทศเพื่อนบ้านแต่ทำให้เกิดน้ำท่วมในบ้านเราอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ฝนที่มาจากจังหวัดอื่นแล้วก็ลงไปนะครับรวมถึง
ครับ
ต่อจากน่านไปก็จะเจอมีพะเยานะครับแล้วก็ฝนที่ตกในพะเยาเนี่ยก็สามารถที่จะไปกระทบกับระบบน้ำยมของแพร่ได้นะครับดังนั้นเนี่ย ในโซนที่เป็นลุ่มน้ำยมน่านเนี่ยยังเป็นพื้นที่ที่อาจจะต้องติดตามแล้วก็เฝ้าระวังนะครับน้ำในพื้นที่ในจังหวัดต่างๆในบริเวณนี้นะครับเพราะว่ามันจะไม่จบแค่จังหวัดเดียวเนาะเพราะว่าเรื่องน้ำเรื่องฝนเนี่ยมันไม่มีขอบเขตจังหวัดที่สามารถจะไปแบ่งมันได้นะครับผม
ครับผมแต่ว่าโชคดีอยู่อย่างหนึ่งคือพายุคาจิกิครั้งนี้มันจะเคลื่อนตัวเร็วไม่เหมือนกับวิภาที่มันตกแช่ที่จังหวัดน่านก็เลยทำให้มวลน้ำเยอะอันนี้อาจจะเป็นข้อดีส่วนหนึ่งนะฮะท่านครับผม
ใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ครับเอาละครับช่วงท้ายอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดน่านรวมถึงท่านที่ติดตามฟังรายการและก็ชมผ่านทาง Facebook Live ของเพจอสมทน่านด้วยครับ
ครับช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่ฝนตกชุกนะครับแล้วก็อาจเป็นช่วงหนึ่งซึ่งพายุหมุนเขตร้อนเนี่ยมีโอกาสที่จะเคลื่อนเข้าสู่ภาคเหนือของเรานะครับจังหวัดน่านก็เป็นจังหวัดแรกๆที่จะได้รับผลกระทบเวลาฝนเคลื่อนมานะครับผมก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะให้ประชาชนทุกท่านนะครับติดตามข่าวสารนะครับจากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะครับทางกรมอุตุนิยมวิทยาศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือเนี่ยก็จะมีข้อมูลข่าวสารให้ติดตามตลอดนะครับแล้วก็เราพยายามสื่อสารให้รวดเร็วนะครับเพื่อใช้ข้อมูลในการวางแผนอะไรต่างๆได้ทันท่วงทีนะครับแล้วก็ถ้ามีปัญหาหรือมีแบบข้อสงสัยอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถติดต่อสอบถามมาที่ทางศูนย์ได้หรือว่าผ่านทางรายการมาก็ได้ครับเชื่อมคำถามมาอีกทีก็ได้เดี๋ยวจะตอบให้นะครับแล้วก็การบริโภคข้อมูลทุกอย่างนะครับเดี๋ยวนี้จะมีเรื่อง fake news เรื่องข่าวลืออะไรเยอะนะครับมีข่าวลือหนึ่งข่าวเนี่ยทำให้ ยอดคนดูของคนที่สร้างข่าวลือเยอะมากเลยนะครับดังนั้นอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับยังไงก็ดูข้อมูลแล้วก็เอามาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือได้นะครับแล้วก็ดูข้อมูลแบบเพื่อใช้ในการวางแผนก็อย่าให้ตระหนักนะครับไม่ได้ตระหนกแล้วก็ วางแผนรับมือสิ่งต่างๆต่อไปนะครับด้วยความมีสติด้วยนะครับผม
ครับผมเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่เกิดน้ำท่วมซ้ำซากตอนนี้เนี่ยก็คือต้องเตรียมตัวขนย้ายทรัพย์สินและก็
ใช่ครับ
อพยพในส่วนของกลุ่มเปราะบาง
ใช่ครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับครับเชิญครับ
แล้ว ก็ ยังไงถ้าเตรียมตัวได้ช่วงนี้ก็ดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเห็นสถานการณ์อย่างนี้แล้วถ้าเตรียมตัวแล้วมันไม่เกิดก็ถือว่าดีนะครับแต่ถ้าเกิดมันเกิดเราก็สามารถลดการสูญเสียได้อย่างดีเลยทีเดียว
ไม่เสียหลายนะฮะนะเตรียมพร้อมไว้ก่อนขอบพระคุณมากครับท่านครับ
ครับครับ ครับครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับครับไว้โอกาสหน้านะครับเราคงจะได้มาร่วมพูดคุยกันอีกนะฮะคุณผู้ฟังเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังคงมีพายุอีกหลายๆลูกนะฮะเขาบอกน่าจะมีอีกหนึ่งลูกนะเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าเราจะมาร่วมพูดคุยเอาให้มันผ่านไปช่วงทีละสถานการณ์ทีละสถานการณ์กันก่อนวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับขอบพระคุณครับ ครับผมขอบพระคุณท่านมากเลยนะฮะ ท่านดร.สุกฤษฏ์เกิดแสงผู้อำนวยการศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการวันนี้ก็ชัดเจนนะฮะคุณผู้ฟังว่าพายุคาจิกิเนี่ยมันจะเคลื่อนตัวขึ้น และก็มีผลกระทบต่อจังหวัดน่านของเราและก็ภาคเหนือนะครับน่าจะเป็นคืนนี้แล้วก็ในคืนพรุ่งนี้ฝนก็น่าจะตกหนักแต่ทีนี้ ดีอย่างหนึ่งก็คือมันต่างจากพายุวิภาคือพายุวิภาเนี่ยพอมาแล้วมันแช่ในพื้นที่จังหวัดนั้นก็เลยทำให้มวลน้ำเยอะแต่ไอ้ตัวพายุคาจิกิตัวนี้ครับมันจะมีการเคลื่อนตัวคุณผู้ฟังมันจะมีการเคลื่อนตัวเพราะฉะนั้นจะผ่านจังหวัดน่านเนาะทางน่านนะครับก็จะไปอุตรดิตถ์แล้วก็จะไป ทางเชียงรายลำปางเชียงใหม่กันต่อไปฉะนั้นแล้ววันนี้สิ่งที่เราต้องเตรียมเพราะว่าปริมาณฝนที่ตก200ถึง300มิลลิเมตรเนี่ย มันก็เยอะ ฉะนั้นพื้นที่ไหนที่เคยเกิดน้ำท่วมจากพายุวิภาครั้งก่อน ฉะนั้นวันนี้ยังพอมีเวลาให้คุณเตรียมขนย้าย ข้าวของทรัพย์สินและก็ ผู้ที่เป็นกลุ่มเปราะบางโดยเฉพาะย้ำนะฮะ ผู้ป่วยติดเตียงถ้าเคลื่อนย้ายได้วันนี้ จำเป็นต้องเคลื่อนย้ายก่อนนะครับถ้าเกิดวันพรุ่งนี้วันมะรืน มันไม่มีเหตุก็ไม่เป็นไรไม่เสียหลายแต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุแล้วเราจะร้องขอความช่วยเหลืออาจจะเกิดความล่าช้าเพราะว่ามีหลายคนที่จะต้องให้ความช่วยเหลือฉะนั้นแล้วเราเตรียมตัวก่อนล่วงหน้านะครับสิ่งที่ต้องเตือนอีกอย่างหนึ่งนั้นก็คือ เครื่องดำรงชีพเนาะอาหารน้ำดื่มนะครับ แบตโทรศัพท์คือโทรศัพท์เนี่ยช่วงแรกๆอย่าไปใช้เยอะคุณผู้ฟังใช้เฉพาะในช่วงที่จำเป็นช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นว่า โทรศัพท์เยอะมากใช้กันเยอะมากพอหลังจากนั้นเนี่ยน้ำท่วมหลายๆวันวันที่2วันที่3แบตโทรศัพท์หมดไฟฟ้าถูกตัด ชาร์จแบตไม่ได้อันนั้นเป็นปัญหาแล้วจะไปขอรับการช่วยเหลือก็ยากละฉะนั้นแบตโทรศัพท์ชาร์จให้เต็มและก็ใช้เท่าที่จำเป็นรวมถึงใครที่มี power bank นะครับเครื่องสำรองไฟเก็บเอาไว้ซื้อไว้ครับคุณผู้ฟังนะอันนี้คือสิ่งที่ต้องบอกกล่าวกันเนาะจังหวัดน่านเราก็มีการตั้งวอลลุ่มนะครับจัดตั้งศูนย์เพื่อที่จะรับมือกับพายุคาจิกิที่จะส่งผลกระทบต่อจังหวัดน่านเราเมื่อวานนี้ทางมทบที่38ก็มีการเตรียมพร้อมนะครับมีการจัดชุดเจ้าหน้าที่60ชุดสำหรับการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างทันท่วงทีทางจังหวัดน่านเองวันนี้คุณผู้ฟังจะเอารถไปจอดในพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับไปที่ศาลากลางจังหวัดน่านของเราได้เลยโอ้ลานจอดรถกว้างเลยฮะคุณผู้ฟังนะครับก็สามารถที่จะนำรถขึ้นไปจอดได้ตรงนั้นปลอดภัยแน่นอนเพราะเป็นพื้นที่สูงนะครับอีกหนึ่งจุดก็คือที่มทลล้านนาน่านนะครับไปจอดรถได้เลยในส่วนของพื้นที่ที่จะให้เป็น ที่พัก ชั่วคราวนะครับก็คือ หลายจุดนะฮะคุณผู้ฟังนะเอาคร่าวๆก็คือที่ม.1015คุณผู้ฟังไปได้นะครับที่วัดป่านันทบุรีญาณสังวรารามนะครับและก็ที่ศูนย์สงเคราะห์ชาวเขาไอ้ตรงนั้นได้นะครับและผมก็เชื่อว่าบางท่านเนี่ย พื้นที่ที่เคยน้ำท่วมนะครับอาจจะมีกลุ่มเปราะบางหรือต้องการเคลื่อนย้ายอาจจะไปบ้านญาติในพื้นที่ที่ปลอดภัยเนาะฉะนั้นแล้ว 054710000 054710001 054710002 อันนี้คือหมายเลขที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นท่านชัยณรงค์วงศ์ใหญ่นะครับก็มีการเพิ่มคู่สายโทรศัพท์ขึ้นมาติดต่อกับพี่น้องประชาชนกรณีที่เกิดเหตุและต้องการขอรับการช่วยเหลือโทรไปได้เลย 054 710 000 ถึง 2 นะฮะนะมี3หมายเลขคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะขอรับการช่วยเหลือหรือแจ้งข้อมูลต่างๆได้วันนี้เตรียมตัวให้พร้อมก่อนนะครับถึงแม้ว่าเหตุการณ์มันจะยังไม่เกิดถ้าหากว่ามันเกิดแล้วเราอาจจะไม่ทันฉะนั้นก็ เตรียมอพยพเตรียมข้าวของเครื่องยังชีพเอาไว้นะครับใครที่เกิดน้ำท่วมครั้งก่อนเนาะเตรียมเอาไว้ครับคุณผู้ฟังนะไม่เสียหลายนะครับ การเก็บ ของมีค่าทรัพย์สินต่างๆใช้ถุงดำนะครับถุงดำขยะดำถุงดำนะครับคุณผู้ฟังครอบแล้วก็มัดให้แน่นนะครับใช้สกอตเทปนี่ครับติดเอาไว้นะครับทับให้แน่นเลยคุณผู้ฟังรับรองว่า ไม่เสียหายแน่นอนนะครับแต่คุณผู้ฟังต้องรัดให้แน่นนะครับรัดให้แน่นแล้วก็ปิดให้สนิทนะครับสำหรับเครื่องใช้ต่างๆที่อยู่ในบ้านเรานะครับหรือจะเป็นของที่มีค่าเนาะแล้วก็ปิดประตูบ้านปิดประตูหน้าต่างให้เรียบร้อยนะครับก็จะลดความสูญเสียได้เยอะทีเดียวเนาะถ้าหากว่าจำเป็นจะต้องขอรับการสนับสนุนการช่วยเหลือท้องถิ่นนะครับหรือโทรศัพท์ที่ผมให้ไว้ครับ 054710000 ถึง 2 สามารถที่จะสอบถามและก็ขอรับการช่วยเหลือการสนับสนุนได้เลยเนาะวันนี้เหตุการณ์ยังไม่เกิดแต่เราตั้งสติเอาไว้นะครับแล้วก็มีสมาธิกับการรับรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆเนาะเพื่อที่เราจะได้ ไม่เกิดความเสียหายมากเหมือนครั้งที่ผ่านมานะครับวันนี้ในพื้นที่จังหวัดน่านเราก็เตรียมขนย้ายข้าวของทรัพย์สินกันเยอะแล้วฮะคุณผู้ฟังนะจากที่เรามีประสบการณ์จากพายุวิภาเอาใจช่วยสนับทุกคนและก็อย่าลืมเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้นะสามารถที่จะขอรับการช่วยเหลือได้เลย
MCOT Radio.